โอเค ประกันสุขภาพนะคะ วันนี้จะมาพูดว่าประกันสุขภาพเป็นยังไงอ่ะเริ่มเลย ประกันสุขภาพก็คือจะเป็นลักษณะของเบี้ยปีต่อปี จ่ายเบี้ยปีนี้คุ้มครองปีนี้ สิ้นปีจ่ายใหม่ เป็นปีถัดไปคุ้มครองปีต่อปีนะคะ จ่ายเบี้ยปีนี้คุ้มครองปีนี้ จ่ายเบี้ยปีหน้าคุ้มครองปีหน้า จ่ายเบี้ยปีถัดไปคุ้มครองปีถัดไป ถ้าปีไหนไม่ต้องการสามารถยกเลิกได้นะคะ แล้วก็แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะไม่ยกเลิกกันหรอกนะคะ เพราะว่าสุขภาพเนี่ยเราต้องดูแลตลอดใช่ไหมคะ ท่านเคยได้ยินไหมคะว่า ประกันหมดเกิดเหตุทันที อย่างเช่นประกันรถ ประกันหมดเมื่อวานเหตุเกิดวันนี้อาต้องรับผิดชอบเรื่องใหญ่เลย เพราะฉะนั้นเรื่องประกันอย่าให้ขาดนะคะ แล้วก็ประกันเนี่ยขนาดรถเรายังทำประกันเลยใช่ไหมคะ แล้วเราที่เป็นคนที่เป็นคนหาเงินซื้อบ้านซื้อรถตรงนี้เราจะไม่ทำประกันได้ยังไงใช่ไหมคะ เราต้องประกันตัวเราสิคะเพื่อให้เราได้รับการดูแลรักษาที่ดีนะคะ แล้วก็ผลตอบแทนของประกันสุขภาพเนี่ยจะได้รับผลตอบแทนในรูปของค่ารักษาพยาบาล เจ็บป่วย อุบัติเหตุ โรคร้ายแรงนะคะ เหล่านี้จะเป็นผลประโยชน์ของประกันสุขภาพค่ะ แต่ว่าจะเป็นการปกป้องเงินก้อนใหญ่ค่ะ คือเอาเงินก้อนเล็กมาจ่ายเพื่อปกป้องเงินก้อนใหญ่ อย่างเช่นต้านะคะ ค่าเบี้ยของต้าต้าอายุ สามสิบสาม นะคะ ค่าเบี้ยแผน หนึ่งล้านบาท แผนประกัน Health Happy หนึ่งล้านบาท จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าบาทเศษๆนะคะ แล้วก็ถ้าแผน ห้า ล้านเนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่น กว่าบาทเองค่ะ ตรงนี้ถือว่าคุ้มมากๆ จ่ายแค่ สองหมื่น กว่าบาท แต่ได้ความคุ้มครองถึง ห้า ล้านเลยนะคะ ก็ตรงนี้ถ้าเป็นอายุมากขึ้นก็อาจจะสูงขึ้นมาหน่อยนะคะ แต่เมื่อเทียบกับคุณภาพการรักษาการบริการจากโรงพยาบาลเอกชนชั้นนำทั่วประเทศที่เป็นคู่สัญญากับ เอ ไอ เอ นะคะ ถือว่าคุ้มมากเลยค่ะ แล้วก็วัตถุประสงค์ที่ทำประกันสุขภาพเนี่ยนะคะ ก็เพื่อที่จะคุ้มครองค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลนั่นเองค่ะ ตรงนี้อยากให้ทุกท่านลองมีประกันสุขภาพนะคะ ถ้าใครมีประกันสุขภาพเรารับประกันว่า เราจะดูแลคุณในขณะที่คุณสุขภาพดี และเมื่อคุณเจ็บป่วย เราจะรักษาคุณตรงนี้เป็นลักษณะของประกันสุขภาพค่ะ แต่ท่านไหนที่มีประกันสุขภาพแล้วตรงนี้โอเคค่ะ แต่ถ้าท่านไหนที่ยังไม่มีแต่มีประวัติสุขภาพ มีปัญหาสุขภาพ ลอง inbox เข้ามาสอบถาม ลอง inbox เข้ามาปรึกษาทางเพจประกันชีวิต เอ ไอ เอ by ต้า หรือว่าจะโทรเข้ามาถาม ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ห้า สอง สอง หก สอง เก้า หรือว่าจะเป็น ไลน์ ก็ได้นะคะ tar ขีดกลางนะคะ เอ็น ซี inbox เข้ามาถามต้าได้เลยค่ะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์เพจประกันชีวิต เอ ไอ เอ by ต้าด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ